ดูโฆษณาให้เขา30 วิแล้วเขาจะดีใจมากๆเลยล่ะ ขอบคุณนะรักนะจุ๊บจุ๊บ
นางฟ้าลงมาเป็นบอสใหญ่ตอนที่38ปลายป่าลงมือ อะไรกัน ยังมีคนอื่นอยู่ด้วยเหรอเนี่ย บ้าเอ้ย ฆ่าเฟิ่งเซียวก่อน
แย่แล้ว อาวุธลับงั้นเหรอ เฟิงเซียว จะยังไม่รีบปล่อยข้าอีกงั้นเหรอ
จะกลัวอะไร
เอ๊ะ เฟิงเซียว ระวะ อะไรนะ
รออะไรล่ะ
ไม่มีอะไร รู้สึกว่าตั้งแต่เฟิงเซียวกินยาวิเศษไปกังฟูของเขาก็ดีขึ้น เป็นเพราะโรคเก่าเริ่มหายงั้นหรอ
จัดการพวกเขาซะ ฆ่าพวกมันให้หมด อย่าให้เหลือ อี ฆ่ามัน รนหาที่ตายสินะ คนอย่างพวกเจ้า บ้าเอ้ย ทำไมข้าถึงควบคุมกำลังภายในไม่ได้
เฟิงเซียว แย่แล้ว โรคเก่าของเฟิงเซียว ถูกยาวิเศษระงับไว้ชั่วคราวเท่านั้น 2-3 วันที่ผ่านมาเขาใช้กำลังภายในอย่างต่อเนื่อง มันทำให้โรคเก่ากำเริบสินะ
เขาก็อักเลือดแล้ว นี่เป็นโอกาสที่ดีไปเลย นางฟ้าลงมาเป็นบอสใหญ่ตอนที่48พวกนั้นต้องการฆ่าข้าเจ้าหลบไป
เจ้าต่างหากที่ต้องหลบไป เป็นแบบนี้แล้วยังจะฝืนอีก ข้าจะจัดการกลุ่มพวกนี้เอง
เจ้า อะไรกันนะ
ท่วงท่าของผู้หญิงคนนี้เหมือนกับยุ่นเอ๋อไม่มีผิด เฟิงเซียว เจ้าไม่เป็นอะไรใช่ไหม
ยุ่นเอ๋อ
อะไรนะ
เจ้าคือยุ่นเอ๋อสินะ
ข้าไม่ใช่ยุ่นเอ๋อ ข้างใน เจ้าจำผิดแล้วล่ะ
ระวัง ไปตายซะ
อะไรนะ ฝ่าบาท อย่าไปนะ ข้ากลัวจะต้องคุ้มครองข้าสิ ปล่อยนะ พระสนมกุ้ยผินยุ่นคนนี้เนี่ย อยากให้ฮ่องเต้ตายหรือไงกันน่ะ เฮ้ย บ้าเอ้ย ไม่ทันแล้วฝ่าบาท เฟิงเซียว หลบไปซะ อะไรกันน่ะ ผู้หญิงแปลกหน้าคนนี้ยอมสละชีวิตตัวเองเพื่อช่วยฮ่องเต้งั้นเหรอ เจ้า เจ้าไม่เป็นอะไรก็ดีแล้ว หยุนเหมียนเจ้า หยุนเหมียน หยุนเหมียน เจ้าจิ้งจอก หยุนเหมียนจะเป็นอะไรไป เจ้า หุบปาก เจ้าไม่เห็นหรือไงว่านางบาดเจ็บอยู่ ยังจะเหยียบลงบนตัวนางอีก อยากตายหรือไง นางฟ้าลงมาเป็นบอสใหญ่ตอนที่ 85 เจ้า เดี๋ยวก่อนนะ ผู้ชายคนนี้ออร่าสังหารแรงมาก เขาคิดจะทำอะไรกันน่ะ ไปตายซะ นั่นมัน อะไรกันน่ะ ใช้พัดเป็นมีดบิน หยุนเหมียนชายคนนี้เป็นใครกันแน่เนี่ย ปลายป่านจัดการที่เหลือด้วย ฝ่าบาท เดี๋ยวก่อนนะจะพาหยุนเหมียนไปไหนกัน หลีกไป ข้าจะพานางไปรักษา หยุนเหมียนเป็นเทพ นางไม่จำเป็นต้องโดนรักษาหรอก แค่บาดเจ็บเล็กน้อยเท่านั้น เจ้าไม่จำเป็นต้องพานางไปหาหมอหรอกนะ ไม่ได้หยุนเหมียนเป็นเทพ นางต้องใช้เวทมนต์ทำให้บาดแผลหายสนิท จะปล่อยให้พานางไปพบกับคนอื่นไม่ได้เมื่อถึงเวลานั้นหากคนทั่วไปพบสิ่งผิดปกติจะแย่เอาได้ บาดเจ็บเล็กน้อยนั่นเหรอ พูดไร้สาระแบบนั้น ออกไป ไม่เช่นนั้นข้าจะฆ่าเจ้าด้วยอีกคน เจ้าช่าง เอาล่ะ เจ้าส่งตัวยุนเมียนมาให้ข้า ข้าสามารถรักษานางได้ เจ้า ไม่ต้องพูดนะ เจ้าข้าอะไรกัน เอาเป็นว่าข้าช่วยชีวิตนางได้แน่นอน เพราะฉะนั้นรีบออกไปจากที่นี่ ที่เหลือข้าจะเป็นคนจัดการเอง ตกลง ข้าจะเชื่อใจเจ้าสักครั้ง ถ้าช่วยชีวิตนางไม่ได้ เจ้าก็ไม่จำเป็นต้องมีชีวิตอยู่เหมือนกัน ผู้ชายคนนี้นี่ นิสัยแย่จริงๆเลยหยุนเหมียน แกทนไปได้ยังไงกันเนี่ย ไม่ได้หยุนเหมียนฟื้นขึ้นมา ข้าต้องโน้มน้าวให้นาง ออกไปให้ได้น่าโมโหนักเชียว เอ๊ะ ฝ่าบาทกำลัง คุยกับจิ้งจอกกันเหรอ คนเรา สามารถสื่อสารกันคนละภาษาได้ด้วยเหรอเนี่ย แย่แล้วฝ่าบาทคงไม่ได้มีสมองกระทบกระเทือนอะไรไปแล้วหรอกนะ ปายปาน พระสนมกุ้ยผินยุ่น นางฟ้าลงมาเป็นบอสใหญ่ตอนที่ 86 ฮ่องเต้ไปแล้วเหรอ เขาไม่สนใจพวกเราแล้ว หญิงแปลกหน้าผู้นั้นถูกแทนฮ่องเต้ที่เกือบเอาชีวิตไม่รอด ฮ่องเต้จะมีกระจิตกระใจมาสนใจพวกเราได้อย่างไรกัน แต่ข้าเพิ่งถูกคนพวกนั้นจับมานะ นั่นเป็นแค่หญิงแปลกหน้าทำไมฮ่องเต้ถึงได้ นี่ พระสนมกุ้ยผินยุ่น พูดตามตรง หากว่าคู่ท่านไม่ห้ามข้าไว้ ฮ่องเต้คงไม่ถูกซุ่มโจมตีและหญิงแปลกหน้าคนนั้นก็คงไม่ได้รับบาดเจ็บหรอกนะ ทำไม พอตอนนี้ฮ่องเต้ไม่สนใจ พระสนมน้อยใจหรือ ข้า เอาละเอาละ ข้ายังมีเรื่องที่ฮ่องเต้ต้องสั่งให้ไปจัดการ พระสนมอย่ารบกวนข้าอีกเลย พระสนมกุ้ยผินยุ่นไม่อะไรไป นิสัยเปลี่ยนไปมากทั้งขี้ขลาดและเห็นแก่ตัว น่ารังเกียจจริงๆ ยังไม่รีบช่วยอีก เจ้าจะรีบร้อนอะไร เทพ การรักษาของข้าเป็นความลับสูงสุด คนนอกเห็นไม่ได้เจ้าออกไปก่อนเมื่อข้ารักษาหยุนเหมียนเสร็จแล้วข้าจะเรียกเจ้า อ้าวความลับสูงสุด เชื่อไหม ข้าจะจัดการความลับสูงสุดของเจ้า อะไรกัน เฮ้ย มือไม้อยู่นิ่งๆหน่อยได้ไหม อย่าคิดว่าข้าไม่กล้าลงมือกับเจ้านะ ผู้ชายคนนี้เร็วมาก ข้าตอบโต้ไม่ทันเลย ถ้าเขาเป็นแค่คนธรรมดาแล้วก็ข้ายอมกินอึตัวเองเลย สายฟ้าสีทอง เจ้าเป็นตัวบ้าอะไรกันเนี่ย พูดให้มันดีๆได้ไหม ข้าไม่ได้เป็นตัวบ้าอะไรบ้าเอ้ยทำไมรู้สึกเหมือนกำลังโดนด่าอยู่เลยอะแต่ช่างเถอะ เอาเป็นว่าจะอยากช่วยนางอยู่ไหม ถ้ามัวแต่ชักช้าอาการของนางจะยิ่งหนักขึ้นนะ ได้ ตอนนี้ข้าจะไม่เถียงกับเจ้า ข้าให้เวลาเจ้าครึ่งก้านธูป ถ้าหากเจ้ายังช่วยนางไว้ไม่ได้ ไม่ว่าเจ้าจะเป็นตัวอะไร ข้าจะฆ่าเจ้า ชิ เจ้านี่มันช่าง สักวันข้าจะต้องจับเจ้าใส่กระสอบแล้วมาซ้อมให้ได้เลยคอยดู แต่ผู้ชายคนนั้นสามารถทำลายภาพลวงตาของข้าได้ และปล่อยพลังความกดดันอันน่าสะพรึงกลัวสุดขีด คงไม่ใช่วายร้ายที่ไหนที่ลงมายังโลกเพื่อทำการโจรกรรมหรอกนะ ไม่รู้ว่าโชคดีหรือโชคร้ายของหยุนเหมียนที่ต้องมาเกี่ยวข้องกับเขากัน ช่างเถอะ ไม่มีเวลามาคิดเรื่องพวกนี้แล้วเหตุผลมันยากที่จะเข้าใจทุกคนย่อมมีชะตากรรมเป็นของตัวเอง ข้าก็ควรที่จะรักษาหยุนเหมียนก่อนดีกว่า เอาละ ไม่อย่างนั้น ถ้าอาศัยแค่พลังของตัวนางเองเกรงว่าเครื่องก้านธูปก็ยังรักษานางไม่ได้ แย่จริงๆ ฮึบ จิ้งจอกพูดภาษาคนได้ ตัวนั้นเป็นตัวอะไรกันแน่ เป็นผีสางหรือปีศาจ เกี่ยวข้องอะไรกับหยุนเหมียนกันแน่ เออฝ่าบาท นางฟ้าลงมาเป็นบอสใหญ่ตอนที่ 87 เฟิงเซียว ทำไมเจ้าถึงมาอยู่ที่นี่ กำลังปกป้องผู้หญิงคนนั้นนั่นหรอ ยุนเอ๋อ เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับเจ้า ก่อนหน้านี้เจ้าคงตกใจ กลับไปพักผ่อนเถอะนะ แต่เฟิงเซียว ข้าเป็นห่วงเจ้านี่ มันดึกมากแล้ว กลับไปพักผ่อนก่อนดีไหม ส่วนผู้หญิงคนนั้นให้ปลายป่านดูแลก็ได้ ไม่ต้อง ยุนเอ๋อจะกลับไปพักผ่อนที่ห้องก่อนได้ยินไหม ข้าเข้าใจแล้วล่ะ งั้นข้ากลับก่อนนะ ทั้งทั้งที่ข้าเป็นคนถูกลักพาตัวแท้ๆ แต่ฮ่องเต้กลับไม่พูดปลอบใจข้าเลยสักคำ ฮ่องเต้เย็นชากับข้ามาก หรือว่าเขาจะสงสัยในตัวข้ากันนะ ยุนเอ๋อคนนี้แปลกเกินไป นางไม่ใช่ยุนเอ๋อที่ข้ารู้จักแน่นอน ฝ่าบาท2 วันมานี้พระสนมกุ้ยผินยุ่นไม่สบายหรือเปล่านะพะยะค่ะ รู้สึกเหมือนนางเปลี่ยนไปเป็นคนละคนเลยนะพะยะค่ะ ทั้งรักกลัวตัวตายขี้ขลาด สู้ผู้หญิงแปลกหน้าคนนั้นก็ไม่ได้ เปลี่ยนไปเป็นคนละคนนั่นหรอ ปลายป่านจะคิดว่าจะมีคนที่สามารถแปลงเป็นคนอื่นได้อย่างสิ้นเชิงโดยไม่มีใครสังเกตไหม ไปไม่ได้หรอกพะยะค่ะ ถึงแม้จะเชี่ยวชาญเรื่องการปลอมตัวแค่ไหน แต่ก็ไม่มีทางที่จะไม่ถูกสังเกตได้ถึงขนาดตลอดเวลาหรอกนะพะยะค่ะ
ปีศาจหรือไม่ เทพปีศาจคงเป็นไปไม่ได้หรอกพะยะค่ะ เป็นไปไม่ได้งั้นหรอ หยุนเหมียนไม่ใช่คนธรรมดา ข้ารู้สึกคุ้นเคยกับนางมาก นางเคยเป็นยุ่นเอ๋อมาก่อนใช่หรือไม่นะ ถ้าใช่แล้วทำไมนางถึงแปลงกายได้อย่างไรกัน บนโลกนี้มีเทพหรือปีศาจจริงๆงั้นหรอ
เกิดอะไรขึ้นน่ะ ที่นี่ที่ไหน อะยุนเหมียนเจ้าฟื้นแล้วจิ้งจอกเก้าหาง เจ้านี่ช่างทำให้ข้าขาดทุนจริงๆเลย อยู่กับเจ้านอกจากจะไม่ได้รับอะไรเลย ข้ายังต้องแบ่งภาระให้เจ้าอีก ที่นี่คือโรงเตี๊ยมนี่ ข้ามาอยู่ที่นี่ยังไง ข้าจำได้ว่าก่อนหน้านี้ ข้าอยู่ที่วัดผุพังนั่น แล้วข้ายังเอาตัวไปบังให้เฟิ่งเซียวอีก เพื่อรับลูกธนูแทนข้ารู้ จากนั้นเจ้าก็หมดสติไป เฟิ่งเซียวก็พาเจ้ากลับมา และอยากให้ข้าช่วยเจ้ายังไงล่ะ หยุนเหมียน เจ้าเก่งจริงๆนะถึงกับรับลูกธนูแทนคนอื่นน่ะ
นางฟ้าลงมาเป็นบอสใหญ่ตอนที่ 88
มันกระทันหันนะข้าไม่รู้ตัว ใช่แล้วพอเจ้าเห็นชายคนนั้นตกอยู่ในอันตราย เจ้าก็ตกใจจนลืมปล่อยพลังใช่ไหมล่ะ หยุนเหมียน เจ้าคงไม่คิดว่าตัวเองเป็นเทพแล้วจะไม่เป็นไรหรอกนะครั้งนี้ ไม่ได้รับบาดเจ็บร้ายแรงถึงเจ้าเป็นเทพแต่จิตวิญญาณก็สามารถถูกทำร้ายได้เหมือนกันนะข้ารู้แล้วนะข้ารู้แล้ว ก็ตอนนี้ก็ไม่เป็นไรไม่ใช่หรือไง จริงๆเลยนะ ช่างเถอะข้าขี้เกียจจะพูดกับเจ้าแล้ว ในเมื่อเจ้าไม่เป็นไร ข้าก็จะไปเรียกเขาเข้ามาแล้วนะ จิ้งจอก เจ้าคิดว่าการที่ข้าสลับตัวคืนกับยุ่นเอ๋อนั้นผิดหรือเปล่านะ หาหยุนเหมียนทำไมอยู่ดีเจ้าถึงถามแบบนั้น ก็เพราะตอนที่มือสังหารปล่อยธนูออกมาน่ะ ข้าสังเกตเห็นยุ่นเอ๋อเขาดึงปลายป่านเอาไว้น่ะ ถึงจะบอกว่านั่นคือจิตใต้สำนึกของนาง ไม่สามารถตำหนิได้แต่มันสะท้อนถึงนิสัยของนางอย่างชัดเจนเลยนะ ข้าต้องการที่จะหาผู้หญิงที่เพียบพร้อมไปด้วยความคุณธรรม และความรู้ความสามารถ สามารถร่วมเป็นร่วมตายกับเฟิ่งเซียวได้ต่างหากล่ะ ยุนเอ๋อคนนี้ขี้ขลาดเกินไป หากภายหน้านางกับเฟิ่งเซียวต้องพบเจอกับอันตรายแล้วก็ นางจะไม่ทิ้งเฟิ่งเซียวเหมือนอย่างวันนี้งั้นหรอ หยุนเหมียน ต่อให้เป็นสามีภรรยา ถ้าเจออันตรายหรือมีภัยพิบัติก็สามารถแยกจากกันได้นะ ยิ่งไปกว่านั้นความคิดของยุ่นเอ๋อน่ะ ที่มีต่อชายคนนั้นไม่บริสุทธิ์หรอกนะ หากความรักไม่ลึกซึ้งพอ จะยอมร่วมเป็นร่วมตายแม้ถึงกับแลกชีวิตได้อย่างไรกัน บางที ฉัน อาจจะทำผิดไปจริงๆ งั้นฉันจะไปคุยกับ ยุ่นเอ๋ออีกครั้ง เจ้าจะไปพูดกับยุ่นเอ๋อ เจ้าควร คิดว่าจะพูดยังไงกับผู้ชายคนนั้นก่อนดีกว่านะ เขาอยู่หน้าประตูนะ อะไรนะ เฟิงเซียวอยู่หน้าประตู ใช่แล้ว เขาเฝ้าอยู่หน้าประตูตลอดเลยนะ อ๋อ เนื่องจากเจ้าบาดเจ็บ ข้าเลย จำเป็นต้องพูดกับเขาอีกครั้ง เจ้าอย่าลืมอธิบายนะว่าทำไมจิ้งจอกถึงพูดได้นะ อะไรกันนะ จิ้งจอกบ้าจะพูด มาแบบนี้แล้วข้าจะอธิบายยังไงนี่มัน เอ๊ะยะอย่ามัวแต่ชักช้าเลย เวลาใกล้จะหมดแล้วนะ เจ้ารีบออกไปเถอะ เจ้าจิ้งจอกบ้ารอก่อนเธอ รออะไร ฟังเซียว ไม่มีอะไร ฟังเซียวเจ้าอยู่หน้าประตูจริงๆด้วย พระเจ้า คุณชาย นางถูกลูกศรปักเต็มอกขนาดนั้น ยังไม่ทันบาดเจ็บ อะไร กันเนี่ยโอ๊ย หายสนิทได้ยังไงกันบาดแผลพวกนั้น และยังกลับมากระโดดโลดเต้นได้แล้วอีกเหรอเนี่ย ใช่ดูเหมือนเจ้าจิ้งจอกน่าจะมีทักษะการรักษาที่ยอดเยี่ยมจริงๆ ไม่แปลกใจเลย ถึงอย่างไรบนโลกใบนี้ แทบจะไม่มีจิ้งจอกพูดได้ ไม่แน่ว่าอาจจะเป็นปีศาจแปลงร่างมาก็ได้ ไม่ใช่นะ ข้ายังรู้สึกเจ็บหน้าอกอยู่เลย ข้าแค่แสร้งทำมันเข้มแข็งเท่านั้น ส่วนเรื่องจิ้งจอกพูดได้น่ะ ข้าสามารถอธิบายได้นะ งั้นเจ้าก็ลองอธิบายมาสิ ที่จริงแล้วมัน ธรรมดามากเลยนะจิ้งจอกตัวนั้นเป็นแค่จิ้งจอกธรรมดาน่ะ ก่อนหน้านี้มันบังเอิญได้กินยาที่มีแค่เม็ดเดียวในโลกหลังจากนั้นพอกินเข้าไปก็พูดได้อย่างน่าอัศจรรย์เลยล่ะ งั้นเหรอ ไปป่าน เจ้าเคย เจอจิ้งจอกตัวนั้นที่วัดหัวพังนั่นใช่ไหม เจ้าเข้าใจสิ่งที่มันพูดไหม หมายความว่ายังไงพะยะค่ะจิ้งจอกตัวนั้นพูดได้ด้วยเหรอพะยะค่ะ เฮ้อเราหยุนเหมียนของพวกเราจะอธิบายกับเฟิงเซียวยังไงเนี่ย ต้องรอติดตามนะคะ แต่ติดตามเรื่องอื่นไปก่อนนะ เพราะว่าน่าจะอีกสักพักเลย ถึงจะอัพเรื่องนี้ใหม่นะ เพราะว่าเรื่องนี้เราทำแบบตอนชนตอนเลยนะคะ ก็คือเขาลงมาเท่าไหร่ พี่ก็ลงให้เท่านั้นเลย พี่ไม่ได้จะอู้นะเรื่องนี้เขาลงมาเท่าไหร่ พี่ก็รีบเอามาลงให้ทุกคนเลยนะสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีค่ะ อย่าลืมติดตามเรื่องอื่นนะ ส่วนเรื่องฮองเฮาท่านร้ายนักน่ะ พี่จะพยายามลงให้นะคะ แต่อาจจะช้าหน่อยนะ ขอโทษด้วยนะ ขอบคุณค่ะ